เดี๋ยว
แต่คันเร่งยัง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปหาทางตรงกันเถอะแต่
เอาตรงยาวเนาะ
ขึ้นพวงมาลัยแหมมันมันเอียงมาเนี่ยมันเส้นพุ่นน่ะแล่นำเส้นพุ่นน่ะแล่นำรอยเก่าพุ่นน่ะ อันนี้มันบีบมันยังแคบลงเลยนี่ พอมันเริ่มเลี้ยวจะสุดแล้วก็เริ่มคืนได้แล้วพวงมาลัยอะ แล่นไปเลี้ยวพุ่นก่อนค่อยไปเหยียบเส้นพุ่นอันนี้มัน ทางคลอง
เดี๋ยวได้ยัง
ไปเลี้ยวตรงนั้นรอยเก่าเห็นรอยเก่าบ่เบิ่งรอยเก่าดิ เลี้ยว เริ่มคืนได้แล้วคืนให้มันแล่นตรงไปคืนคืนหลายแล้วมัน ตกหลุมซะเนาะ
ขึ้นก็ว่าขึ้นหลาย
เธอเบิ่งหน้ารถดิแหมเธอเบิ่งหน้ารถดิ เออ แล่นไปอีก เลี้ยว ถ้าหน้ารถมันตั้งตรงเริ่มจะตั้งตรงแล้วเริ่มคืนหน่อย
ตั้งไป
คืนเนี่ยเห็นบ่มันตรง คืนไปหลายแล้วคืนน้อยๆจะเลี้ยวไปไหนล่ะ คืนน้อยๆ นี่มันมาทางนี้เห็นบ่เนี่ย เธอต้องรู้เวลาเธอขับรถเธอต้องรู้อยู่แล้วว่ารถมันจะเอียงไปทางไหนทางไหนก็คือมอไซค์อะ ลักษณะมันเป็นจั่งซั้นเวลารถมันจะ เอียงทางไหน เนี่ยคืนไปหน่อย คืนอีก เอา เออ
น้อยน้อยก็น้อย
บ่ตรงดอกมื้อนี้
ผิดอีกแล้ว ขึ้นหน่อยๆก็ขึ้นหน่อยๆก็บ่ว่า
คืนให้กะว่าคืนว่าให้หน้ารถมันคืนไปให้มันตรงอะ
ยังไงก็บ่ถูกใจ วาย
คืนได้แล้วอีกเป็นรอบพู้นน่ะ เออหมุนมาจักรอบ ต้องจำว่าเจ้าของหมุนมาจักรอบอะ มันเริ่มเบียดเบียดเข้ามาเนี่ยบ่ได้แล่นตรงรอยเก่าเลยนี่ เออ เฮ็ดให้มันเป็นเส้นตรงให้ได้ เพราะว่าถนน หมุนอีก แล่นตามรอยเก่าให้ได้อะ มันมีเลนของมันเดะ รถมันบ่แม่นว่าสิแล่นไปเลนใดก็ได้เดะ
ได้
นั่นล่ะ เลี้ยวส่ำใดก็คืนมาส่ำนั้น มันสิตรงมัน
บ่มา
คืนเร็วกว่านั้น
โอ้ย
มันออกฮอยออกนอกฮอยแล้วบัดนี้มื้อนี้
ยาม ยามเฮ็ดดีบ่เคยชมดอก ยามเฮ็ดผิดแล้วด่าว่าซั้น
มันบ่มีดีจักนี่ดอกเฮ็ดเทื่อแรกอะ
ก็นั่นไงแล้วก็มาว่าเฮ็ดหยังล่ะบ่มีดอกให้กำลังใจ อยากขับเป็นเร็วเด้
ชาตินี้บ่เป็นดอก
เป็นเธอล่ะ ว้าย ได้ส่ำนี้ก็ดีส่ำใดแล้วบ่เคยจับรถสตาร์ทรถยังบ่เป็นอยู่ อีพ่อให้สตาร์ทรถมันสตาร์ทบ่เป็น ร้อนว่ะ
ถอดออกมันยังเสื้อแขนยาวมันลุ่มล่าม
งามดอก ไม่เก่านะ
แต่คันเร่งยังน้อยดูว่างเบาสุดอะคอยลงเบาที่สุดอะ เอาไปทางไหนเอา
กับเก่า โอ้ ตาย ไม่เอาไม่รอบนี้ก็ได้
เหยียบคลัตช์ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะเหยียบคลัตช์เอาตีนออกจากคันเร่งเลยถ้าน้ำต้องเหยียบอย่างเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์สอง ใส่เกียร์สองไปปล่อยคลัตช์
ไป ไปแม่ ไม่ไป
เหยียบคันเร่งซอยหน่อยหนึ่ง
ต้อง
เต็มเลี้ยว
ช้าๆนะจ้า
เต็มเลี้ยว ถ้ามันจะไปเร็วเกินก็เหยียบคลัตช์ลง จะฝ่ายเหยียบเบรก ค่อยๆปล่อยแหม
โอ้ยก็ค่อยๆไปแล้วเนี่ย
ก็บอกเหยียบคันเร่งส่งหน่อยหนึ่ง
โอ้ย
เกียร์สองมันคือเกียร์หนึ่งเนี่ย
ก็เกียร์สองก็บ่คือเกียร์หนึ่ง
สตาร์ทไหม